เอามามากันถึงนี่เขามีการสำรวจโพลบอกว่าห้าสาวนะฮะที่
สี่สาวสิ
อ่ะสี่สาวใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เออเขามีการสำรวจโพลแล้วกันว่าใครเนี่ยที่อยากจะอยากจะออกไปเที่ยวกันมากที่สุดไปเที่ยวด้วยมากที่สุด
ของสี่สาว BLACKPINK
เออนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนี่มีใครกันบ้างนะครับติดตามครับ
ครับ
นี่เลยนะครับในช่วงเวลาซัมเมอร์แบบนี้นะฮะโพลของเกาหลีเนี่ยก็เลยมีการสอบถามว่าอยากจะออกไปเที่ยว สวนสนุกกับไอดอลหญิงคนไหนมากที่สุดนะครับแม้ว่าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันแหละเที่ยวมันคงยากอะ่ะถือว่าเป็นการเอาแบบเที่ยวทิพย์แล้วกันนะนะฮะที่เขานิยมกันตอนนี้ปรากฏว่าสี่สาว BLACKPINK นี่ติดอยู่ใน top ห้านะครับหรือว่าห้าอันดับแรกทั้งหมดเลยนะฮะโดยแชมป์ไอดอลสาวนะฮะที่แฟนๆเนี่ยอยากจะเที่ยวมากที่สุดก็คือจีซูพี่ใหญ่แห่งวง BLACKPINK นั่นเอง โหวตโดยรวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสอง เสียงหรือคิดเป็น สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ
ก็ตามมาติดๆนะครับกับเสียงโหวตที่แพ้ไปอย่างเฉียดฉิวเท่านั้นก็คือสาวลิซ่านะฮะสมาชิกสาวชาวไทยของ BLACKPINK ได้รับเสียงโหวตไป สองหมื่นหนึ่งพันสี่สิบห้า เสียงก็คิดเป็น สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ขณะที่อันดับสาม เป็นของอีกหนึ่งคนนั่นก็คือโรเซ่ที่เพิ่งจะปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวมาแล้วก็ได้รับเลือกนะครับให้เป็น brand ambassador ของ Tiffany and Co รวมถึงแบรนด์ Saint Laurent ด้วยแฟนๆก็อยากจะไปเที่ยวสวนสนุกกับเธอนะฮะคิดเป็น สี่ คิดเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เสียงครับแล้วก็อันดับสุดท้ายนะฮะเจนนี่ครับติดโผอันดับที่ห้ากับเสียงโหวต
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ เสียงหรือว่าคิดเป็น สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็ติดมาเลย top ห้า
ก็คุณคิดดูดิ
กวาดไปหมดเลย
นี่ก็แปลว่า แบล็คพิงค์นี่ตอนนี้มันต้องสุดจริงนะที่เกาหลีเนี่ย
ใช่ก็ฝั่งของผู้หญิงก็ก็ต้องยอมรับแหละว่าเธอก็มาเบอร์ต้นๆอยู่แล้ว
เออ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
นะครับ